ทานของคนดี นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายสัปปปุริสทาน8ประการนี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไร คือ ให้ของสะอาด ให้ของประณีต ให้ตามกาล ให้ของสมควร เลือกให้ ให้เนืองนิด เมื่อให้จิตผ่องใส ให้แล้วดีใจ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสัปปปุริสทาน8ประการ สัปปบุรุษย่อมให้ทานคือข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรเนืองนิด ในผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้เป็นเขตดี สละของมากแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดาย ท่านผู้มีปัญญาเห็นแจ้งย่อมสรรเสริญทานที่สัปปบุรุษให้แล้วอย่างนี้ ผู้มีปัญญามีศรัทธาเป็นบัณฑิต มีใจพ้นจากความตระหนี่ ครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกที่เป็นสุข ไม่มีความเบียดเบียน